อู่สงวนศักดิ์เขาเรียกอะไรรูปแจ็คสเปโร่หรือเปล่า 8 ล้อนะครับ 6 น็อตทรงเทรลเลอร์ของ ที่อู่สงวนศักดิ์นะครับวิวแย่ครับคันนี้จะเป็น สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องโอลีฟท์สายมันครับคลิปนี้ผมอยู่ที่อู่สงวนศักดิ์พา FC พาท่านผู้ชมนะครับที่เป็น FC ของอู่สงวนศักดิ์นะครับหรือว่าเป็น FC ของโอลีฟท์สายมันพามาดูรถสวยๆรถหล่อๆที่ อู่สงวนศักดิ์นะครับว่ามีกี่คันมีเยอะหรือเปล่านะครับรอขึ้นกระบะดำกี่คันโอ้โหสวยงามมากนะครับดูข้างในสีม่วง ฝาข้างเป็นมิเนียมนะครับระแนง2ไม้เดี๋ยวพาเดินไปดูนะครับเดี๋ยว เราชมคันนี้กันก่อนนะครับซีรีส์500ตัวนี้หน้าเดิมสวยงามมากนะครับป้ายทะเบียนอยุธยาด้วยน่าจะมีเจ้าของหรือเปล่านะครับสวยงามทรงเกษตรแบบโอ้โหแบบกระบะทรงสามมิตรนะครับคันนี้ก็คือกระบะทรงสามมิตรมากเดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆนะครับ โอ้โหนี่ไงกระบะทรงสามมิตรก็จะเป็น กระดูกประมาณนี้สวยงามมากนี่คันนี้ก็ขึ้นกระบะเสร็จแล้วนะครับรอเก็บรายละเอียดเก็บสีหัว สวยงามส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็น รถที่ใช้งานของพี่จิ๊บนะครับเป็นรถของทางอู่สงวนศักดิ์เดี๋ยวผมพาไปดูนะคันนั้นจะเป็นFTR 240 ลากลูกนะลูกก็จะจอดอยู่ข้างๆกันใช่ไหมตัวลูกตัวแม่นะครับตัวนี้จะเป็น S 700นะครับ700เป็นเทเลอร์อันนี้ก็จะเป็น S 700ถัดมาก็จะเป็นซีรีส์500นะครับอ่ะทีมช่างเขาเปิด เพลงนะครับเราเข้าใกล้ไม่ได้ เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ของเขา เรากลัวมากนะครับกลัวเรื่องลิขสิทธิ์ อ่ะเดี๋ยวเรามาดู FTR แม่ลูกคันนี้กันก่อน นะครับ รูปเขาเรียกอะไรรูปแจ็คสเปโร่หรือเปล่า นี่เนี่ย สวยงามมาก ตัวนี้เครื่อง240หัวใหญ่หัวแคปนะครับโอ้โหเหมือนหัว10 ล้อเลยอันนี้น่าจะเป็นเขาเรียกอะไร8 ล้อนะครับ8 ล้อลากลูกสวยงามจริงๆนะคันนี้ผมบอกเลยเดี๋ยวพามาดูใกล้ๆครับ ดู8 ล้อนะครับ6 น็อตเดี๋ยวเราไปดูเพลาท้ายหน่อยว่ากี่น็อต ก็6 น็อตเหมือนกันนะครับตัวนี้เป็น FTR 240 ครับโอ้โหเป็นต่อข้อเกษตรแบบ สูงๆเลยนะครับเหมาะ สำหรับบรรทุกข้าวนะครับคันนี้ เดี๋ยวเรามาดูตัวลูกนะครับ ตัวลูกความสูงก็ไม่ต่างกันมากนะครับ ตัวลูกจะเป็นความจะเป็น6ล้อ เดี๋ยวพาชม ตัวนี้จะเป็นรถใช้งานของที่อู่สงวนศักดิ์นะครับ อันนี้คือผมคาดเดานะ เพราะว่าเห็นพี่จิ๊บลงหรือว่า บรรทุกข้าวนะครับ สวยงาม ถัดมาก็จะเป็นS700 จะเป็นเทรลเลอร์นะครับ เทรลเลอร์ลากรถเกี่ยว ทรงเทรลเลอร์ของ ที่อู่สงวนศักดิ์นะครับ คือสวยงามมาก ทรงเทรลเลอร์เนี่ยสวยงามจริง แปะด้านข้างก็โอ๊ตเจริญการช่างนะครับถาดจริงๆเลยน่าจะเป็นของ ช่างโอ๊ตเจริญการช่างนะครับ ตัวนี้จะเป็น S700 12 ล้อแท่นเตี้ย เดี๋ยวมาดูขนาดยางนะครับ 12 ล้อแท่นเตี้ยเขาใช้ขนาดยางอยู่ที่ เท่าไหร่ นะครับ245 70 R 19.5 นะครับเขาจะใช้ยางขนาดนี้จะเป็นยางของญี่ปุ่น คันนี้ผมรู้สึกว่าจะเป็น ระบบแหนบหน้าถุงลมด้านหลัง ถ้าเป็นรถเกี่ยวเนี่ย จะเป็นสไตล์นี้หมดเลย ของตกแต่งก็มีหมวกแก๊ปดาบปัดน้ำฝน แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นครอบโครเมียม แล้วก็กันชนหน้าจะเป็นสแตนเลสนะครับล้อชุบนะครับล้อชุบเลสครอบแคปเลสสวยงามมากคันนี้ผมชอบมากนะแม่ลูกคันนี้โอ้โห กระบะนะครับฝาข้างเป็นมีเนียมและแดงเป็นมีเนียมหมดเลย คือสุดจริงๆนะครับ กะว่าจะพาไปดูคันสีม่วงนะครับ แต่ว่าทีมช่างเขาเปิดเพลงมาเราก็ ค่อนข้างที่จะกลัวนิดนึง เดี๋ยวเรามาเดินชมข้างในนะครับ ผมเห็นคันหนึ่งที่แบบสวยงามมาก รู้สึกว่าน่าจะเป็น ซีรีส์500นะครับน่าจะเป็นฮีโน่เมกาเดี๋ยวพาเดินมาดู อันนี้แบบ real ๆนะไม่มีการตัดต่อไม่มี insert ใดๆทั้งสิ้นนะครับ เดี๋ยวให้ชมบรรยากาศภายในอู่ของพี่จิ๊บหรือว่าอู่สงวนศักดิ์สวยงามจริงๆครับท่านผู้ชมครับคันนี้เดี๋ยวเรามารีวิวแยกนะครับคันนี้ เพิ่งขับมาจอดเลยคันนี้เดี๋ยวมารีวิวแยกนะคันนี้เดี๋ยวรอชมรีวิวแยกครับคันนี้จะเป็นESE Hino ซีรีส์500 แปลงหน้าโดมิเนเตอร์นะครับเดี๋ยวเรามารีวิวแยกกันคันนี้คือสวยงามมากๆ คือรอเก็บรายละเอียดนิดๆหน่อยๆพร้อมส่งโอ้โหจิ้งจกออกหลายตัวมากนะครับมาที่นี่อ่ะเดี๋ยวให้ชมคร่าวๆบรรยากาศภายในอู่ของพี่จิ๊บหรือว่าอู่สงวนศักดิ์พื้นที่กว้างนะครับ อ่ะโอเคครับท่านผู้ชมครับก็ ขอขอบคุณพี่จิ๊บ นะครับที่ให้เข้ามารีวิว เดี๋ยวเรามารีวิวคันนี้แยกกันนะครับเป็น EP เทรลเลอร์ลากรถเกี่ยวกัน สวยงามมากเทรลเลอร์คันนี้ทรงหล่อเลย ท่อ ปากฉลามท่อคู่ด้วย สวยงามมาก ตอนนี้ช่างกำลังเก็บรายละเอียดครับ อันนี้รู้สึกว่าน่าจะเป็นS700 ก็เข้ามาวันอาทิตย์นะครับท่านผู้ชมก็เลยแบบ มีเสียง ไม่ดังมากนะครับ ถือว่าเป็นโอกาสดีมาก แต่ว่าเสียอย่างเดียวพี่จิ๊บเจ้าของอู่สงวนศักดิ์นะครับ ไม่อยู่ให้ข้อมูลนะครับ ซึ่งผมก็เลยถือวิสาสะนะครับ ต้องขอขอบคุณนะพี่จิ๊บทางอู่สงวนศักดิ์ด้วยนะครับ ที่ให้โอกาสโอลีฟท์สายมันได้เข้ามารีวิวมาถ่าย คือสวยงามมากๆนะคันนี้ โอ้โห ท้ายแบบ สวยจัดหนักจัดเต็มเลย นะครับ สวยงามจริงๆรถที่รอต่อเก็บรายละเอียดก็เยอะแยะนะครับ สวยงามนะครับ เป็นครั้งแรกเป็นคลิปแรกนะครับ ที่ได้เข้ามาที่ อู่สงวนศักดิ์ ก็เมื่อก่อนนะครับ อยากจะเข้ามาแต่ว่าไม่มีโอกาสได้เข้ามานะครับ วันนี้ก็ ทักถามพี่จิ๊บเลยว่าพี่จิ๊บว่างไหมพอดีผมมาที่แถวๆบ้านพี่นะครับ ที่แถวๆอู่นี่แหละผมขอเข้ามารีวิวได้ไหม นะพี่จิ๊บก็บอกว่าพี่ไม่ว่าง แต่ว่าพี่ชายพี่อยู่อู่อยู่ นะครับ ก็คือเข้ามารีวิวได้เลย ผมก็เลย ยิงตรง นะครับยิงตรงมาเลย ก็พามาชมรถสวยๆรถหล่อๆรถงามๆนะครับ ที่ อู่สงวนศักดิ์คือสุดจริงๆนะครับ คือสวยงามมาก คันนี้สีบานแหววมากนะครับ เป็นสีชมพูหรือว่าสีบานเย็น นะครับ ภาษาอีสานเขาเรียกสีบานเย็นนะครับ โอ้โห นี่ก็กำลังเก็บรายละเอียด S700 มีเยอะมากนะครับ มีคันข้างในนู่นอีกหนึ่งคัน แล้วก็มีคันนี้ นะครับ คันนี้น่าจะเป็นลูกค้า สั่ง ไปแล้ว น่าจะเก็บรายละเอียดตกแต่งนิดๆหน่อยๆนะครับ ส่งมอบได้ เป็นยังไงครับ บรรยากาศที่อู่สงวนศักดิ์นะครับ หลายๆท่าน ยังไม่เคยมา หลายๆท่านหลายๆยูทูบเบอร์ก็เข้ามาพอสมควรแล้วนะครับ แต่ว่าสำหรับโอลีฟท์สายมันก็ครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะครับ ก็หวังว่านะครับ ครั้งต่อๆไปก็น่าจะได้มานะครับ เพราะว่าน่าจะรอรถเสร็จนะครับรถต่อเสร็จแล้วก็ค่อยมารีวิวประมาณนี้ ปกติก็จะโปรโมทให้ พี่จิ๊บอู่สงวนศักดิ์ทางเพจ Facebook นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณ FC ด้วยนะครับ ที่กดไลค์กดแชร์นะครับ ยอดกดไลค์กดแชร์ก็อยู่ประมาณหลักหมื่น นะครับ แต่ละรูปของรถที่อู่สงวนศักดิ์นะครับ คือขอบคุณพี่จิ๊บมากนะครับที่ อุตส่าห์อนุญาตให้เผยแพร่รูปรถนะครับ คือเป็น รถสวยๆนะครับ คือสไตล์ผมชอบรถสวยรถ เรียบๆแต่ว่าก็ไม่แน่นะครับ แต่ถ้ามีงบมีอะไรก็น่าจะจัดเต็มเลยนะ น่าจะทำ เหมือนพี่ท็อปนะครับ น่าจะมีสักคันหนึ่งเก็บไว้ทำออกงานบุญประมาณนี้คลิปหน้านะครับ ผมพาทุกคนไปชม เทรลเลอร์เจ้าก้านกล้วยของพี่ท็อปแน่นอนนะครับ แล้วรอติดตามชมเลย ไวๆนี้แหละนะครับ น่าจะเสร็จแล้วมั้งนะครับ อยู่ที่อู่ช่างยุทธหนองโพรายละเอียดการตกแต่งเป็นยังไง เดี๋ยวรอชมนะครับท่านผู้ชมครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมว่าจะพาท่านผู้ชมไปดูกระบะ คันสีม่วงคันนี้ ดู คือสวยงามมากนะครับ กระบะคันนี้แต่ว่า ผมกลัวมากนะครับ ไม่กล้าเข้าใกล้เลยเพราะว่าเสียงเพลงนะครับ เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ของเขานะครับอ่ะเดี๋ยวเราจบคลิปกันที่กระบะคันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปรีวิวคันนู้นแบบเต็มอิ่มนะครับ เดี๋ยวให้ชมแบบเต็มอิ่มนะครับท่านผู้ชมครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องลิฟสายมันด้วยนะครับ ก็เป็นบรรยากาศ ภายในอู่สงวนศักดิ์นะครับโอ้โหรถเยอะมากนะครับ ใครสนใจที่อยากจะสั่งต่อรถนะครับ ติดต่อพี่จิ๊บนะครับ หรือว่าทักไปที่เพจ อู่สงวนศักดิ์ แกตอบเร็วมากนะครับ เป็นกันเองบริการทุกระดับประทับใจนะครับ 100%เลยนะครับรถแบบสวยๆ ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับท่านผู้ชมครับสำหรับคลิปนี้ก็ bye bye ครับ สวัสดีครับ